ดีค่ะ วันนี้มาดูความคืบหน้าของพญานาคสร้างพญานาคเด้อ อันนี้ทั้งหัวยังบ่ทันแล้วจ้ะ ช่างเพิ่นจะเอ็ดแบบ ทางหางมาเด้อจ้ะ เอ็ดหางมาหาหัว หัวยังบ่แล้ว แต่หางมันน่ะ เสร็จแล้วจ้ะ มีเกล็ดแล้วค่ะ
เอายังมาใส่
บ่ได้มาหลายมื้อ บ่ได้มาหลายมื้อแล้วสิแล้วแล้วเนาะ
โอ้
ได้ครึ่งแล้วนะ เกือบจะครึ่งแล้วเนาะ ยังไม่ครึ่ง ถ้าครึ่งก็จะถึงจุดนี้ นี่จะเป็นท่อนหาง หางสวยมากเลย ขนาดยังบ่เสร็จยังงามขนาดนี้แล้วเด้อจ้ะนี่ ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ย ถ้าเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนเด้อ เอฟ ซี เด้อ ตัวนี้จะเป็นท่อนหางจ้ะ ช่วงหาง ช่วงหางของพญานาค ช่างก็กำลังทำไป ยังไม่ถึงจุด ไอ้กลาง ตรงกลางก็จะเรียกว่าอะไร หัวใจบ่ หัวใจนะ ยังบ่ทันหอดด้วยจ้ะ กระทะกระถิน ท่อนค่ะ สวยมากเลยอ่ะ สวยไหม เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นไหมคะ เอาจะส่องใส่แดดเนาะ สวยมากเลย ก็บอกเคยเห็นจักเชื่อเดี๋ยวนี้ก็เพิ่งจะมาเบิ่ง เวลาเพิ่นสาน ใกล้จะสำเร็จแล้ว ตลาดมื้อนี้ก็เป็นเงียบเงียบ นอกจากโควิด โควิด โควิด ก็เลยเอ็ดให้คนเงียบเหงา ช่วงนั้นก็จะเป็นท่อนหัวจ้ะ เป็นท่อนหัว เป็นช่วงหัวพญานาคเนาะ พ่อปู่ก็ย้ายแล้วเหลือแต่เจ้าแม่ เจ้าแม่โสระพียังไม่ย้ายนะคะ พ่อปู่ก็ย้ายมาทางนี้แล้ว
สบายๆนะครับกับภารกิจ สร้างพ่อปู่นะครับเมื่อวานมีการขึ้นโครงลำตัวไปถึง
นี่จะเป็นที่พักของช่างค่ะ เป็นที่พักของช่าง ช่างเพิ่นก็จะพักอยู่นี่ นี่จ้ะเดี๋ยวก็จะย้ายเจ้าแม่โสระพีมาไว้ตรงนี้ สถานที่ที่จะย้ายเจ้าแม่โสระพีมา มา น่าจะเอาลงช่วงช่วงนี้ ช่วงนี้หรือเปล่าเจ้าแม่โสระพีน่าจะอยู่มุมนี้ ก็มี ต้นไม้มาลงเตรียมจัด ตกแต่งแล้ว แต่งแต่ง ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนาภูเขาสวนยาง บรรยากาศสวยเด้อนี่เด้อ ถ้าท่านใดยังไม่เคยมา ก็รอดูในคลิปนี้นะคะเด้อคลิปต่อไปอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกว่าถึงไหนถึงไหนแล้ว นี่ว่าวังพญานาค ติดวังพญานาคไปถึงโน่น นะคะ สวยบ่จ้ะ เกิดมาไม่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะ เคยเห็นแต่ภูเขา ทุ่งนา ป่ายาง สวนมัน บัดนี้เราก็จะได้เห็นทั้งพญานาคค่ะ หลังจากที่ว่าบ่ได้มาหลายมื้อเนาะ ก็เพิ่นเฮ็ดงานก็คืบหน้าไปหลายคักเด้อ เพิ่นใกล้ จะอัน นั่นแล้วล่ะ กำหนดจักเดือนสองเดือนบ่ได้ยินข่าวว่ากำหนดสองเดือน นี่ก็ได้ก็ได้แล้วจักมื้อละ สวยขนาดเลย เกิดมาสี่สิบปีแล้วยังไม่เคยเห็นของจริงเด้อนี่สี่สิบ เกิดมานี่ก็สี่สิบแปดสี่สิบเก้าปีนี่ยังบ่เคยเห็น กับหูกับตาแบบนี้จริงๆบ้านนี้ก็สิได้เห็นละแล้วก็อยู่ใกล้พร้อมนะจ๊ะ อยู่ใกล้ อยู่ใกล้ผ่านลุงพล อยู่ใกล้กับพญานาคแล้วบัดนี้ ก็จะได้มีโอกาสมา บ่อยๆแล้วบัดนี้นะ สวยบ่จ้ะ สวยไหม อันนี้ อันนี้ให้เบิ่งแค่ท่อนหางเลยจ้ะ ท่อนหางเลยนี่ ท่อนหาง ท่อนหางนะคะ หัวยังไม่เสร็จ หัวยังไม่เสร็จเด้อ หัวยังไม่เสร็จ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ